ぽつりぽつり
ん
雨降ってきた。
そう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 。
降ってくるんだよね。
あ、ちょっとした。
ね、来て来て。
じゃあもう終わりだ。
はい
来てみな。
はいはい。
終わり。
じゃあ、ทักทายหน่อยสิคะ
はい。
สวัสดีครับ
もうお昼過ぎたからね。もう食べたんでしょ。
そうですね。と、まだ。はい。
昼になった。
そう。
喜んでるよ。キャベツが。
Good. キャベツキャベツが喜んでる。でも本当にありがとう。これも手すしたかった。
そうだよ。
うん、本当にありがたい。
一人じゃ手が回んないもんね。
そうそうそう。
植えたり取ったりね。
そう、置いたり取ったりと向こうもあるだし。よかった。
食べるんだもんね。
มื้อนี้คุณชายเพิ่นหยุดเด้อค่ะ เพิ่นให้เพิ่นมาเฮ็ดอันที่แล้วเพิ่นเฮ็ดอยู่ตรงร่องพูนตรงร่องกลางเพิ่นเฮ็ดให้มื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดฝั่งนี้ไว้ให้เด้อจ้ะถอนหญ้าให้ซอยได้หลายเลยพ่อแม่พี่น้องเก็บผ้าเบิ่งอิหยังนี่ เก็บใส่ปุ๋ยให้มันเบิ่งมันมันได้ปุ๋ย งามงาม อันผักสะระแหน่เด้อจ้ะสะระแหน่ เอาไว้กินเก็บปลูกเอาเก็บพันธุ์มันไว้ยามไว้อยากกินลาบกินหยังเนาะ เห็นสะระแหน่แล้วก็ไปหาซื้อหมูสับมาเฮ็ดลาบกินกันนะ แต่ว่าข้าวคั่วเก็บเบิดละต้องคั่วข้าวคั่วเองจ้ะ โอ้ยใบใหญ่แห้งสะระแหน่ได้ปุ๋ยจะแม่นงามคัก อันนี้ก็ กะหล่ำปีที่เก๋ย้ายมาจากบ้านพุ่นมาจากอันพุ่นเด้อจ้ะ ขายไปแล้วสามร้อยเยนสามกอแล้วก็ให้เข้าเจ้าไป ให้ไปหาหกกอ บ่ได้ให้คนเดียวได้จะให้อันนี้หลายคนอยู่ สลับให้แก็บอันนี้มึง มันเริ่มมันเริ่มเป็นกลมๆแล้วจ้ะ มันเริ่มห่อละเดี๋ยวอีกหน่อยก็สิได้เก็บขายเก็บกินละ เก็บได้เก็บให้พ่อโบไปแค่กอเดียวหนึ่ง โอ้วันนี้คุณชาย ช่วยงานช่วยการได้เยอะเลยนะคะสำหรับ เอาหญ้าออกแปลงผักมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> เรื่องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เหลือร้านขายผักอะ เดี๋ยวจะเขียวเขาเจ้าให้เฮ็ดร้านขายผักให้เด้อพ่อแม่พี่น้องร้านขายผักเก๋ยังบ่นี่เลย เหลือร้านขายผักยังวะ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเก๋จะเฮ็ดงานบอกหัวหน้าไว้แล้วว่าอาทิตย์หน้าข่อยเฮ็ดแค่สองมื้อเด้อข่อยเมื่อยอาทิตย์นี้เฮ็ดสี่มื้อ อาทิตย์หน้าบอกเขาเจ้าเฮ็ดสองมื้อแล้วเก๋จะเอาเวลา อันไปพาผู้บ่าว ไปซื้ออุปกรณ์ซื้อสังกะสีซื้อไม้ มาเตรียมไว้เฮ็ดเฮ็ดร้าน ขายผักหน่อยของข่อยจ้ะ ร้านขายผักหน่อยหน่อยอยู่ข้างทาง ดูดูความรกของหญ้าเขียวเออเลยต้องพูดพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นเก็บเฮ็ดมุมพูน มื้อนี้เก็บผักเดี๋ยวเก็บผักเอาไว้ขายมื้ออื่น แล้วก็ ปลูกบักแตงกวามาเช้านี่ไปไปแปลงพุ่นมาแล้ว ได้กะหล่ำปีแถวหนึ่ง กับปลูกบักพริกหยวกไปโอ้หลายต้น บักพริกหยวกกับบักเขือ มื้อนี้ได้งานได้การอยู่จ้ะวันหยุด ไปละ ลาละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาเบิ่งเบิ่งอันมันฝรั่ง มันฝรั่งคุณป้าเพิ่นบักอย่างเขียวงามเลย ของเก๋มันฝรั่งเก๋ยังบ่ถืกปุ๋ยเลย มื้ออื่นต้องไปให้ปุ๋ยมันฝรั่งฟังพุ่นละจ้ะ แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ